นั่นนะ พร้อมยังทุกคนไป เราไปลุยกันดีกว่า feeling แรก โอ้โหเหมือนนั่งโซฟา ดูหนังอยู่ที่บ้านนะทุกคน แต่รถค่อนข้างที่จะสูงแต่ว่าเดี๋ยวลองเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ อัตราเร่งแจ่ม โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวลองปรับโหมด เอาชูไฟฟ้าดูดิ กดเลื่อนขึ้นให้บังลมหน่อย จะได้ไม่ต้องโดนลม อ่ะรับลมหน่อยดีกว่า แจ่มอ่ะทุกคนดูดิ การรับลมเราไม่โดนลมเลยครับอันนี้หน้าผมไม่โดนลมเลย สบาย ลองขี่ไปไกลดูที่รอบนี้ มันจะด่าไหมเนี่ยเพื่อนผมอ่ะ เดี๋ยวเราพลิกรถดิโอ้โห ลื่นปื๊ดเลยทุกคน ดูถ้าเหยียบถ้าขี่ก็สบาย ดูดิขี่เหมือนแบบนอนดูหนังโซฟาอยู่ในห้องอ่ะโอ้โห อัตราเร่งก็ตอบสนองดีนะครับ เน็ตแค่ ของจริงว่ะ ดูดิดู ผมไม่โดนลมเลยนะตอนเนี้ย โคตรดีอ่ะ โอ้โหดูขึ้นเนินหลุมต่างๆสบายจัดๆบอกเลยปล่อยมือขี่ได้สบาย cruise control ตรงไหนวะ เมื่อกี้ไม่ได้สอน cruise control มา cruise control อยู่ไหนเนาะ นี่ไง cruise control set ไป นี่อันนี้ cruise control นะนี่เดี๋ยวไปหาที่โล่งๆดีกว่าตอนนี้อันตราย แจ่มโอ้โห ถ้ายังไม่มี R6 ก็ผมคิดว่าน่าจะตัดสินใจยากอยู่นะที่จะซื้อ ผมว่าเป็นมิตรกับ คนซ้อนหรือว่ามนุษย์เมียนะครับ โอ้โหรถอย่างเบาเวลารถออกตัวแล้วนะครับก็เบามากๆนะครับแต่ขออภัยนะมันเกงผมขาดไปนิดหน่อย มันเกงวัยรุ่น 1000X อะนะ นี่ เดี๋ยวดูว่ารถติดแบบนี้จะมีปัญหาเปล่า สมมติยังไงนะ ถ้าจอดนี้ก็เสียวอยู่ ต้องพับกระจกดีไหม โอ้ยเสียวเสียวไม่กล้าไม่กล้า มิติรถมันกระจกมันค่อนข้างที่จะกว้างนะ พับกระจกกันดีกว่า มับเข้าให้ จะได้มุดสบายนะทุกคน ไปลุย เดี๋ยวดูว่าข้างหน้านี้ไปได้ปะ นี่ถ้าไม่พับเมื่อกี้เรียบร้อยนี่เห็นไหม แต่ขาผมบัลเล่ตลอดนะตอนนี้ เสียวขาว่ะ แต่รถไม่ได้หนักเลยนะครับรถอะสบายเลย รถติดไหมนะรถติดด้วย การใช้งานในเมืองรถติดแบบนี้ก็ไม่มีความร้อนที่แบบมาโดนขาเราเหมือนพวกรถสปอร์ตทั่วไปนะครับก็ ไม่มีปัญหาในรถติดนะ อัตราเร่งดู เปิดก็มาเลยเนี่ยดูดิ จะไปหาที่กลับรถก่อน ไปขี่ที่มันโล่งๆเนี่ย อย่าดูว่าตอนที่กลับรถหรือว่าพลิกรถอ่ะ จะเป็นยังไง สบายมากๆ ไปยังไงเนี่ย เข้าไปกลับรถได้เปล่าวะ กลับรถก่อน เนี่ยดูขาผมนะนี่ขาบัลเล่สองข้างเลย ผมสูง177นะครับแต่ขาบัลเล่ ถ้าคนที่สูงไม่ถึงก็ต้องเอาขาลงข้างนึงแล้วก็อีกข้างนึงก็เหยียบไว้อย่างนี้นะครับนี่ เปิดหมวกรับลมแป๊บ เดี๋ยวเราจะไปลองโอ้โหดูหน้าจอดูดิ เฮียโคตรเท่ดูดิ โอ้โหเจ๋ง หน้าจอโคตรดีแบบสวยจัดล้ำจัดเลยดูดิ มีเส้นเขียดๆด้วยดูดิสุดยอด ไฟสูง ไปลงละลุยลุยลุย บอกเลยอันนี้ผมเปิดหมวกขับอยู่ครับว่าโดนลมไหมดูดิ ไม่โดนแน่นอนนี่รถตัดหน้าด้วยบอกเลยไม่เคยกลัว ระดับนี้ มุดสบายนะครับ ชิลอ่ะ โคตรดีเลยอ่ะ น้ำหนักตัวรถไม่เป็นผลเลยนะครับ แต่จะเป็นผลตอนที่แบบ เวลารถติดแล้วเราต้องเอาขาลงนี่แหละสำหรับคนที่สูงต่ำกว่า170ผมว่าก็น่าจะ ลำบากอยู่นะดูดิเนี่ยผมสูง177ขายาวด้วยไม่ได้อันนี้เข้าไปไม่ได้แล้วก็ไปไม่ได้แน่นอนไม่ต้องหวังเลย ไปไหนวะไปได้ปะน่ะ กลัวไหม ขูดรถเบนซ์มาไม่คุ้มเนาะ แขนผมก็เปียกนะเมื่อกี้ขี่ R6 มา สบายจริงเนี่ยเห็นไหม ต้องเอาขาขึ้นข้างหนึ่งก็ได้ นี่ขาขึ้นข้างหนึ่งก็สบายเลย จะลองอะไรดี ลองอุ่นเบาะอุ่นมือดูไหม นี่อุ่นมือนะลองอันหนึ่ง มันจะอุ่นขึ้นปะ เดี๋ยวลองจับสัมผัสกันอุ่นมือ มี3ขีดนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไง ความรู้สึก แป๊บหนึ่งนะต้องรอเผื่อมันทำงาน ไปไหนละ ลอง2ขีดดูดิ เฮ้ย2ขีดเริ่มรู้สึกเลย ว่า แฮนด์เริ่มร้อนขึ้นมานะครับเหมือนแบบตากแดดมาสักพักหนึ่งอะไรเงี้ย เจ๋งเจ๋ง ปรับลงดีกว่าไม่เอา ไม่ใช้นะครับ เอาชิวลงไหนดิ นี่ไง ทัศนวิสัยก็ดีขึ้น รับลมหน่อย รถติดไปหน่อยนะท่านผู้ชม มุดไม่ได้นะเข้าใจผมด้วย รถศูนย์นะครับไม่กล้ามุด เดี๋ยวล่วง เดี๋ยวทางตรงผมจะซัดให้ดู ลองเต็มเหนียวด้วย ว่าอัตรา torque ต้นจะเป็นยังไงประมาณไหน Tmax 560 2022 งานแท้บักหำ นั่งไงดีนั่งไงก็สบายอย่างนี้เด้อ ถ้าขาขึ้นงั้นก็ข้างหนึ่งก็เต็มขาได้นะครับอีกข้างหนึ่งก็ปล่อยไว้ ขาขาวปะล่ะ ไม่ใช่ สบายเลยก็คือเรื่องความร้อนคือไม่มีเลย ถ้าเป็น R6 ของผมถ้าจอดแบบนี้นะบอกเลยว่าระหว่างขาเนี่ยร้อนหมด R1 เนี่ยร้อนตรงนี้ด้วย แต่อันนี้ไม่มีเลยนะครับ สบายเหมือนรถฟิลาโน่คันหน้านี่เลย แต่จะมีปัญหาเรื่องผมว่านะมีปัญหาเรื่องส่วนสูงนะครับ สำหรับตัวผมนะขนาดสูง177ขาค่อนข้างยาว แต่ก็ยังต้องบัลเล่นะครับ แต่ถ้าใจรักหรือว่ามีประสบการณ์การขับขี่แล้วก็หรือว่ามีทักษะการขับขี่ที่ดีนะครับผมว่าก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็สบายสบายแน่ ผมเอาชิวลงแล้วนะเดี๋ยวผมจะ ต้องเอาหมวกลงเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวลมมันเข้า หาที่โล่งๆเปิดสักทีดิ สาวน้อยครับขอไปหน่อยครับ ไปเปิดไปหน่อย ไปเปิด อัตราเร่งชิลเลยสบายๆ เอาชิลขึ้นหน่อยดีกว่า ไม่รับลมละพอก่อน นี่สบายเลย นะ130แป๊บๆ130ได้อยู่เอาเรื่อง นั่นนะนั่นนะ แต่ไม่กล้าเทโค้งเยอะนะรถ แนวนี้ผมไม่ถนัดเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าต้อง ยังไง ระบบเบรกก็มั่นใจได้ มั่นใจในระบบเบรกได้นะครับ ซิกแซกได้นี่เป็นไงล่ะอย่างแจ่ม โอ้โหระบบเบรกดีนะฮะดีดีบีบนิดเดียวอยู่ เดี๋ยวลองไงดี คันนี้อะไรของเขาเนี่ย ชีวิต ไปลุย อันนี้เปิดหมดปอกแล้วนะเนี่ยหมดปอกละ เดี๋ยวลองเบรกดู โอ้โหดีดีดี ไป ยาวๆไป น้ำหนักตัวรถก็ดีนะครับเวลาแบบแซงรถคันนั้นคันนี้โดนลมอะไรไม่มีปัญหาโอ้โหสบาย การเข้าโค้งหรือว่า balance รถการเนี่ยดูดิการสลาลมเนี่ย แจ่มเลย ลอยหน่อยลอยหน่อยมับเข้าให้ เปิดไปหน่อยเปิดไปหน่อย นั่งอย่างนี้ก็สบายนะถ้าเบื่อเบื่ออย่างนี้ก็เอาขาลงมาได้ อ๋อไฟแท็บไม่มีจะกดไฟแท็บ เปิดสุดไปเปิดสุดลุยลุย โอ้โห เท่าไหร่ละ157 160โอ้โห160นะเมื่อกี้ได้อยู่ ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่า กับราคารถนะครับก็แจ่มเลย สุดยอด ดีเลยผมว่า เดี๋ยวเราไปยูเทิร์นรถกลับก่อนนะครับ ไปดูว่ากลับรถตรงนี้จะมีปัญหาอะไรไหม มองก่อนมองก่อน เดี๋ยวดูเปิดดิไป0 ถึง 100ใช้เวลากี่วิโอ้โห หมดปอกไปไม่เคยกลัว ยาวไปยาวไป สุดกำลังไป แจม เบรกหลังก่อนแล้วค่อยเบรกหน้านะครับนี่ไงเอาอยู่ไหมดูดิเอาอยู่ครับผม นั่นนะนั่นนะพุ่งอยู่นะนั่นนะ จอดก่อนอันตรายเนี่ย ใช้ได้อยู่นะเมื่อกี้ขึ้นเกือบ160แล้วอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปจับเวลาดูในนั้นเอา กำลังแรงส่งช่วงต้นค่อนข้างสูงนะครับ ไม่ต้องรอเลยเนี่ยมาเนี่ยเร่งก็มาเลย ขึ้นเนินเจอเนินเจอบกเจอหลุมอะไรเงี้ย รับความรู้สึกที่กระแทกน้อยมากๆนะครับ แบบดีมาก เนี่ยปกติถ้าเป็นพวก R6 นี่เจ็บไข่เลยนะตรงเนี้ยแต่อันนี้คือแบบไม่มีแรงกระทบกระเทือนเลยแบบมีแต่ความนุ่ม เหมือนนั่งโซฟาจริงๆนะครับ ไปลองอีกรอบหนึ่ง หมดปอกไปหน่อย ผมว่า แน่นอนนะครับฟันธงว่า รุ่นนี้นะครับถูกใจสายซ้อน 100% ถูกใจคนขับด้วย ไปยาวไปยาวไป ออกมาไหมพี่ออกมาไหมนั่นแหละ เทโค้งหน่อยดิเทโค้งหน่อยมาเข้าให้ เทโค้งหน่อยนี่ <laughs> เบรกก็ดีนะครับดูดิเบรก เนี่ยโอ้โหอยู่เลยข้างเดียวนะยังไม่ต้องกำเบรกข้างหนึ่งเลยสบายเลย โอ้โห แจ่มว้าวเลย ดูจะเบรกให้ดู สุดยอด เต็ม10ไม่หักนะครับ โอ้ยังไม่ได้ลองนั้นเลย cruise control ลืม ขอวนกลับไปลอง cruise control อีกรอบหนึ่งก่อน ลืม cruise control นะครับเมื่อกี้ขอกลับไปลองก่อน ไป อันนี้ cruise control นะครับตอนนี้ เอาเท่าไหร่ดี ดูดิ อันนี้ปล่อยมือนะนี่ ดูปล่อยมือ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เดี๋ยวระวังรถระวังรถ นี่ไงเป็นไงล่ะอย่างเฟี้ยว cruise control นะครับตอนนี้ แจ่ม ยาวๆไปยาวๆไปให้เยอะตกใจหน่อย นั่นนะ ออกความเร็วหน่อยเร็วหน่อย นี่อันนี้โหมด cruise control นะครับผม เฮ้ยมันสบายจริงเลยหนุ่ม แต่ไม่ควรใช้ฟุ่มเฟือยนะครับเดี๋ยวอันตรายนะครับ ต้องใช้ที่ถนนโล่งๆนะครับอันนี้ผมแค่ลองให้ดูนะครับผม ถ้าใครดูแล้วแบบไม่ถูกใจผมต้องขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมก็ดูรถนะไม่มีรถตามมานะครับผม แจ่มว้าวเลย cruise control นะครับ ให้มากับรถด้วยเหมือนกับตระกูล S1000 นะครับที่ให้มานี่เห็นไหมออกตัวสบายแซงชิวๆโอ้โห นี่ไงล่ะ เนี่ยถ้าเราเปิดแล้วก็กด เซตง่ายๆเลยเห็นไหม อันนี้ก็ทำงานละสบายแล้วก็มือจับแฮนด์ไว้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยล็อกไว้97ไปยาวไป อันนี้ก็เบี่ยงไปแต่อันนี้ผมยังปล่อยอยู่นะเนี่ย ก็ชิวๆไปเรื่อยๆ ล็อกไว้110ดูดิ แจ่มเลยถ้าเราแตะนิดเดียวก็หยุดแล้วนะครับ ลองทุกระบบแล้ว นี่เบรกสบายๆ ไฟแดงรอบเมื่อกี้ยังไม่ได้ไปเลยเห็นไหมดีที่เรากลับไปลอง cruise control ก่อนนะ นั่นก็ติดอย่างยาว เดี๋ยวปรับชิวหน้าลงก่อน ข้างหน้าพี่เขาก็เป็น Tmax รุ่นก่อนหน้า เจนแรกเลยมั้งอะ สรุปโดยรวมนะครับเป็นรถที่ ดีมากๆนะครับไม่ว่าระบบ Cruise Control หรือว่าเลื่อนชิวหน้าไฟฟ้านะครับอุ่นมืออุ่นเบาะ อัตราเร่งช่วงต้นนะครับดีมากเหมือนโซฟาเคลื่อนที่จริงๆครับผมแล้วก็ ไม่มีข้อติอะไรเลยมีข้อติก็คืออย่างเดียวก็คือที่ผมบอกไปนะ
เรื่องความสูงของตัวรถแล้วก็ตัวเบาะมันกว้างเกินไปมันสบายเกินไป ก็คนขี่ไปแล้วก็อาจจะหลับในได้เพราะมันสบายนะ แต่เรื่องอื่นก็ไม่มีติด ราคาก็สมเหตุสมผลนะผมว่า สุดสุดจริงๆก็ถือว่าผมให้10 เต็ม 10เลยครับผม คุณค่าที่คุณคู่ควรนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนแบงค์นะครับที่ให้มาลองรถอีก แล้วก็ขอบคุณพี่แดง ที่มาแนะนำตัวรถให้นะครับเพราะว่าจากคนใช้งานจริง Tmax ตัวเดิมนะครับผมแล้วก็ให้ผมมาลองตัวใหม่ เดี๋ยวดูอาการถอยหลังตอนนี้เป็นไงบ้าง
นี่ตัวน้ำหนักรถก็ไม่ได้หนักอะไรเลยนะผมก็ถอยอย่างเงี้ยดู สบายนะครับผม ก็การปิดสวิตช์ยังไงบ้างมับเข้าให้ เอาเขาตั้งอยู่ไหนวะอ๋อ ปิดเครื่องด้วยนี่ไง สำหรับรีวิว Tmax 2022 นะครับก็เป็นรถที่ ดีมากๆนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าใครอยากให้ไปรีวิวรุ่นไหนต่อก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับใครที่อยากดูก็09ผมก็ลองมาละ R1 ผมก็ลองมาละ ก็อย่าลืมไปดูคลิปเดิมๆได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม